เริ่มต้นกันก่อนนะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับติดตามหลังจากที่ตำรวจใช้เวลาเพียงแค่2วันเท่านั้นนะครับก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง3คนที่แหกคุกออกมาจากห้องขังของศาลจังหวัดพัทยาได้แล้วอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้เราก็ลุ้นกันใจระทึกเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง3คนนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดแล้วก็อีกบางส่วนที่ช่วยผู้ต้องขังเหล่านี้เนี่ยหลบหนีไปได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราไปอัปเดตล่าสุดพร้อมกันนะครับกับคุณณัฐพลทุมมานะครับรายงานเข้ามาจากพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับ เชิญครับคุณณัฐพลครับ
เชิญค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่เตรียมนำ3ผู้ต้องหาและผู้ร่วมขบวนการที่ในขณะนี้มีการหมายจับออกแล้วรวมทั้งสิ้น 11 คน โดยข้างหลังที่เห็นอยู่นี้เป็นรถของผู้ต้องหาที่ใช้ในการหลบหนีนะครับที่มีการนำมาต่อรถต่างๆจนนำไปสู่การจับกลุ่มที่จังหวัดสระแก้วครับ ความคืบหน้ากรณี3คนร้ายคือนายหน่อยหรือต้นนินเทศอายุ 40 ปีนายบาสอเลนเฮลมัสหรือนายบาสอายุ 39 ปีชาวอเมริกันและนางสาวศิรินภาวิเศษฤทธิ์หรืออ้อมอายุ 30 ปีภรรยาของนายบาสที่ร่วมกันใช้มีดแทงตำรวจศาลพัทยาและใช้ปืนยิงเปิดทางวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถกระบะที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าศาลจนเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ ที่จังหวัดสระแก้วล่าสุดวันนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีได้นำรถยนต์ที่ผู้ต้องขังใช้ในการหลบหนีจำนวน 5 คันมาจอดไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาประกอบด้วยรถยนต์อีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์ทะเบียนผพึ่งขอไข่738จังหวัดระยองรถยนต์โตโยต้าวีโก้ทะเบียนผพึ่งขอควาย6782จังหวัดชลบุรีรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิมิราจสีขาวทะเบียนขอไข่ต่อเต่า4390ชลบุรี รถเก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีบรอนเงินทะเบียนกไก่ททหาร7956จังหวัดปราจีนบุรีและรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนชกชทฐาน3476กรุงเทพมหานคร โดยวันนี้นางสาว วัสดานินเทศอายุ 43 ปีพี่สาวของนายหน่อยได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อเยี่ยมน้องชายหลังจากถูกส่งตัวมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เพื่อสอบถามสาเหตุแรงจูงใจที่แท้จริงของน้องชายในการหลบหนีในครั้งนี้โดยยอมรับว่าก่อนหน้านี้น้องชายเคยเปรยว่าออกจากเรือนจำอยากออกจากเรือนจำเพราะว่าเคยผ่าตัดและเป็นความดันประกอบกับเครียดแต่ไม่ทราบว่าภายในเรือนจำน้องชายจะรับแรงกดดันอะไรที่ทำให้น้องชายต้องหนี และการเปรยในครั้งนั้นส่งผลมาถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ ส่วนที่น้องยอมรับยอมมอบตัวนั้นถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ขณะที่อาการของนายบาสในขณะนี้ยังมีชีพจรอยู่แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และนางสาวสิรินภาภรรยาของนายบาสในขณะนี้แพทย์ได้ผ่าตัดลูกกระสุนออกแล้วอาการปลอดภัยแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์โดยทางตำรวจได้จัดกำลังไปเฝ้าสังเกตการณ์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสระแก้วขณะที่ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการที่ให้การช่วยเหลือในการหลบหนีในครั้งนี้เบื้องต้นได้ออกหมายจับแล้วรวม 11 คนซึ่งทั้ง 11 คนเป็นคนรู้จักของนายหน่อยทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากระสุนที่ดังขึ้น 4 นัดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายบาส และนางสาวสิรินภาภรรยานั้น 2 นัดแรกเป็นของนายบาสที่ยิงใส่กลุ่มตำรวจส่วน 3 นัด ส่วนนัดที่ 3 เป็นการยิงใส่ภรรยาของตนเองและนัดที่ 4 นายบาสได้ยิงตัวเองขณะที่ข้อมูลจาก ทางตำรวจทราบว่าการสอบปากคำนายหน่อย ได้รับสารภาพว่าการหลบหนีในครั้งนี้เป็นคนวางแผนคนเดียวทั้งหมดแต่ใช้เงินในการหลบหนีของนายบาสยืนยันว่าไม่ได้มีการว่าจ้างแต่อย่างใดครับ ครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามความคืบหน้าในการแถลงข่าวได้อีกครั้งในช่วงเวลา 15 นาฬิกาครับ